ทุกคนครับพอดีว่าผมไปเจอร้านไอดีดองเพชรดองโลมาอีกแล้วนะครับซึ่งร้านนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าประทับใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเว็บไซต์ดีกว่าเนี่ยอันนี้ผมก็ใส่ tie-in มาสักพักแล้วทุกคนใครยังไม่เคยลองกดเข้าไปดูเนี่ยสามารถกดเข้าไปดูในเว็บไซต์ก่อนได้นะครับทุกคนจะต้องตะลึงเหมือนผมพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับนะนี่ก็เป็นหน้าเว็บไซต์นะครับผมซึ่งหน้าเว็บไซต์เนี่ยเขาไม่ใช่ร้านดองเพชรดองโรธรรมดานะครับคือใครที่มีเงินน้อยๆแบบกำตังสิบบาทไปเนี่ยคุณก็สามารถลุ้นได้แล้วนะครับต้องย้ำว่าไปลุ้นเอานะก็คือแบบว่ามีตั้งแต่ ห้าพัน เลยนะครับไปจนถึง ห้าหมื่น หรือใครไม่ชอบลุ้นเนี่ยหรือแบบอยากจะซื้อเลยอะมีตังอะคนมีตังอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเอาเงินจำนวนที่สูงขึ้นนะครับมีการันตีให้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่งตอนนี้หน้าเว็บไซต์ที่ผมดูเนี่ยก็หูสิบบาทนะครับนะสิบบาทห้าสิบ ห้าสิบที่การันตี ห้าพัน นะครับหนึ่งร้อยการันตี หนึ่งหมื่น กันนะแล้วก็สองร้อย สองหมื่นนะครับสามร้อย สามหมื่น แปดร้อยนี่ได้ถึง ห้าหมื่น เลยนะทุกคนเยอะแค่ไหนอะแปดร้อย ห้าหมื่นก็คิดเลขแป๊บเดี๋ยวก่อน calculator อยู่ไหนวะ ห้าหมื่น gem นะครับ ห้าหมื่น gem หารหนึ่งร้อยหกสิบ what the สามร้อยสิบสอง roll ทุกคนตู้ที่ผมจะสุ่มในวันนี้ก็น่าจะไม่พ้นตู้ที่เป็นคนยาจกอย่างเรานะครับถึงแม้มันจะเกลือแต่เราก็จะสู้นะครับ ห้าพัน จนถึง ห้าหมื่น gem ราคา สิบบาทนี่แหละทุกคนไปเดี๋ยวเราไปกดกันเลยดีกว่านะทุกคนก็อย่าลืมนะครับว่าร้านนี้เนี่ยสามารถเติมเงินเข้าตรงนี้ได้นะครับผมตรงเมนูเติมเงินนะครับผมแล้วก็จะมีแบบเติมซองอั่งเปาจาก True Money Wallet นะครับผมแล้วก็กรอกโค้ดซึ่งโค้ดเนี่ยทุกคนสามารถกรอกเข้าไปได้เลยนะครับทุกคนก็พิมพ์ได้เลยว่า geargumi นะนะครับผมชื่อช่องผมเลยนะครับผมทิ้งไว้ใต้ description แหละไปดูได้นะครับ geargumi แบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ยืนยันการรับโค้ดเลยนะครับทุกคนก็จะได้สิบบาทไปสุ่มฟรีๆนะถ้าใครยังไม่ได้อยากซื้อเนี่ยอยากไปลองดวงเล่นก็สามารถไปสมัครบัญชีไว้ได้นะครับแล้วก็เอาโค้ด geargumi เนี่ยไปกรอกก่อนนะครับไปสุ่มเล่นสัก roll นึงนะครับนะหรือว่าสักหนึ่งครั้งนะครับเผื่อจะออกของดีไงมันไม่ใครรู้อะ get ปะเออนะครับอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมแล้วก็การเติมเงินเนี่ยก็ผ่านซองอั่งเปานะครับง่ายๆนะครับไม่มีการหักค่าธรรมเนียมอะไรเลยนะครับชิวๆนะโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเราไปสุ่มดีกว่าเสียเวลามาเยอะแล้วนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าเราจะได้อะไรอะนะครับผมเอ้ยเราได้ ไอ ดี มานะทุกคนแต่ไม่รู้ว่ากี่ roll นะครับนี่ก็เป็น ไอ ดี ที่เขาจะให้ทั้ง user และก็ pass มาเลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปผูกเมลกันก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะมาทุกคนเรามาเข้าเกมกันดีกว่าเดี๋ยวผมขอใส่อีเมลแป๊บนึงนะครับ geargumi reroll ไปตึงๆผมไปสร้างมาเมื่อกี้แล้วนะครับจะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยเกลือไปกี่ ไอ ดี นะครับนะเท่าไหร่ก็ได้ขอกดกาชาหน่อยละกันคันไม้คันมือนะครับ ไอ ดี หลักตัวเอง kazuha สี่ศูนย์มันค่อนข้างที่จะรันทดนะก็เข้าเกมไม่นานนะครับนานก็อยู่ที่เครื่องของคุณนะครับนะถ้าเครื่องแรงก็เข้าเร็วเครื่องช้าก็เข้าช้าแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดไม่แรงเนี่ยทุกคนก็สามารถไปซื้อคอมใหม่ได้ก็ร้านนี้นะครับเพิ่งเป็นร้านเปิดใหม่เลยนะครับโปรโมชั่นก็จะเยอะแยะไปหมดนะทุกคนอย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยละกันเราได้เป็นเสาหลักหินเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ดาบพิฆาตอสูรก็แน่นอนครับตามฉบับ ไอ ดี Re-Roll นะครับผมเนาะก็นะครับผมได้รับเป็นเหรียญเนาะไม่มีเพชรให้เลยไหมมามาถึงจุดคลายแม็กของเราแล้วนะครับจะได้สักกิโลอุ้ยมีอาวุธฟาวเนียสมาให้ด้วยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมจำไม่ได้แล้วกูก็ไม่ได้เล่น Genshin นานนะเดี๋ยวก่อนว่าสั้นนะไม่ได้เล่นนานว่าสั้นนะมันเช็คตรงไหนวะทุกคนเดี๋ยวก่อนเท่าไหร่แล้ววะน่ะเดี๋ยวก่อนโอ้ห้าหมื่นวัด โอ้ my god เดี๋ยวก่อน มันจกตาผมหรือเปล่าเนี่ยร้านนี้ตึงเกินนะถ้างั้นน่ะห้าหมื่นโลนี่มันจะได้สักกี่ตัววะเดี๋ยวก่อนตอนนี้กูเริ่มคำนวณรายได้ละเดี๋ยวก่อนนะครับเราจะไปกดที่ไหนดีอะเดี๋ยวก่อนใน Genshin มันมีตรงไหนที่มันดวงดีมั้งฮะบ้านไรเดนดีไหม Kazuha กับไรเดนนะครับเขาค่อนข้างที่จะรักกันมากเดี๋ยวผมจะไปกดที่ตรงนั้นละกันตอนนี้มาถึงหน้าบ้านไรเดนแล้วนะครับผมก็อยากโดนมุโชโนฮิโตตาจิฟันหน้าจังเลยครับเออไปเสียเวลามากพอแล้วเดี๋ยวเราไปแลกดีกว่านะครับผมแล้วก็อันนี้เราจะมาแลกอันนี้นะครับผมเริ่มละร้อยสามสิบห้าโลว้าวความรวยมาหน้าบ้านไรเดนผมขอ kazuha สักตัวแล้วกันนะเพราะยังไงพี่ kazuha ก็รักไรเดนโชกุนเป็นพิเศษนะครับนะถ้าใครไม่รู้ก็ไปดูคลิปด้วยแล้วกัน <laughs> เอาตัวอะไรมายืนดีเอเธอร์นี่แหละนะครับผมธาตุลมเหมือนกันนะครับเพื่อนตายทุกตัวมาเริ่มสิบโลหูสี่ร้อยโลมันจะได้กี่ตัววะนะอ่ะเริ่มเริ่มเริ่มเสียเวลาแล้วกูก็อะไรขนาดนั้นเนี่ย สิบโลทอง โอ้โหเกม เกมก็เกินใครเนี่ยมึงอะฮะ โอ้โกโลไปอีกสิบ นั่นแหละครับ โอ้ยเหยาๆน้อง น้อง <laughs> นี่ก็ยี่สิบนะครับออกไปสามสิบนะครับผม โอ้ my god เหยาๆอีกแล้วนะครับ ซี หนึ่ง ไปตึงๆนะครับต้องมีความสรรเสริญในเทพแห่งไฟฟ้านะครับผมจะเอาลิซ่ามากด ulti นะครับเพื่อเป็นการบูชายันไรเดนโชกีเอ้ยโชกุนนะครับผม <laughs> ไรเดนไรเดนไม่โชกีเลย <laughs> เฮโซมาได้อยู่อันนี้เอาเรื่องไม่ว่ากันถ้าเฮโซนี่ไม่ว่ากันเฮโซนี่ไม่ว่ากันเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอหาที่ใหม่หน่อยนึงนะครับหน้าประตูบ้านแล้วกันเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ที่เรามาอยู่ใกล้เกินไปอีกสิบปาตึงๆอย่ารอช้า โอเคครับเกมกากตาต่ออีกนะครับผมโอ้ย โอ้ยสิงหนิงสิงหนิงมาน้องเพชรมีมาให้เหลือๆเลยนะครับนะกดกันนะไม่ออก kazuha ก็ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละนะครับผมสามร้อยโลเนี่ยก็ยังไม่ออกนะครับนะดาบอะไรของแกเนี่ยโอ้ตายละเลนสแลเซอร์อะละมาไง อย่านะหลุดเลทมีโกรธมีเคืองหลุดเลทมีโกรธมีเคืองโอ้ยเฮโซมาโอ้ย สองตัว โอ้โหนะครับผมคนมาดวงดีก็อย่างนี้แหละนะครับไอ้ซีศูนย์แล้วนะครับนี่ก็ได้มาตัวแรกแล้วนะทุกคนไม่ธรรมดา kazuha รักเราจริงๆนะครับก็บอกแล้วนะครับคนมันดวงสมพงษ์ไงเดี๋ยวผมขอปลดตีตัวละครก่อนนะเดี๋ยวอาวุธค่อยว่ากันนะครับพอดีว่าคนมีเงินมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตอนแรกยังว่ามีสิบบาทอยู่เลยนะโอ้ไม่ออกนะครับนึกว่าสองทองโอ้ย double โซอันนี้ก็เกินหน้าเกินตาพี่ชายนะ kazuha เขายังไม่ออกเลยก็ยังนะครับเฮโซอีกไหม double เซียงหลิงนะครับ double ดออย่ารอช้านะครับ ช้าอยู่ใหญ่นะครับเฮ้ยไม่ออกไปอีกสิบนะครับเพื่อไม่การเสียเวลา ก็ไม่ออกนะครับเฮโซอีกไหมอ่าโอเคนะครับเซียงหลิงบวกเลนสแลชเชอร์เดี๋ยวขอเปลี่ยนที่นิดนึงมาตรงนี้นะครับนอนๆตกหลุมรักเธอมันต้องทำไงนะครับ สิบโลอย่ารอช้าน้องๆโอ้โหไม่มานะครับเกินปุยมุยเกินบุยมุยคุณสุ่มจนเมื่อยแขนทุกคนมันยังไม่ออกอีกอะอะไรเนี่ยร้อยโลแล้วมั้งโอ้โหนะครับเอาจริงธนูนี้ดีนะทุกคนใครได้มานี่เก็บไว้ใช้ได้นะครับ The Sting Rate นี่ดีมากธนูชำนาญธาตุอะไรเนี่ยโคตรตึงนะครับ อันนี้ต้องมาแล้วนะครับไม่รู้จะพูดยังไงเนาะมานะครับ kazuha C หนึ่ง kazuha C หนึ่งเฮ้ยเซียงหลิง C หนึ่ง ครับ ไปอีกสิบเลย ย้ายมาปุ๊บหลุด rate ทันทีเมื่อกี้เหยาๆรักพ่อนะครับเอ้ยก่อนจะล่วงก่อนจะล่วงก่อนจะล่วงกดทีเผลอกดทีเผลอกดทีเผลอตัวละครในตู้ก็ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันก็เลยไม่ออกมานะครับกดทีเผลอเนาะอะไรกันครับเนี่ยไปอีกสิบ โอ้โหกดจนเมื่อยมือเมื่อยแขนเลยนะเนี่ยยังไม่ออกอีกเลย kazuha C สองต้องได้อะไรไหมวันนี้ C สองนี่คืออย่างตึงนะครับผมต้องบอกเลยนะ kazuha C สองเนี่ยเรามาให้รูนกาดตีสักทีดีกว่าเพื่อชุ่มชื้นหัวใจนะครับอืมนะครับที่ไหนก็ไม่เหมาะกับเราอยู่ดีนะครับอืมต่อไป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 ตรงไหนดีอะโอ้โหตื่นมาเยอะเลยอะนัวจัดแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ my god เริ่มเริ่ม โอ้โหไม่ทองนะครับนะแต่เราจะทองแล้วตอนเนี้ยเตียงหลิงมากี่คนแล้วเนี่ยโอ้โหคือตีหกก็ดีแหละแกแต่คือมันมันเกินแล้วไงตอนเนี้ยมันก็ดีแหละแกเดี๋ยวตอนนี้มันไม่ออกก่อน rate เลยนะครับตอนนี้รู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเกลียด quest เมืองนี้สุดละเอาจริงแม่งหาโคตรยากเลยนี่ทุกคนตอนนี้เราอยู่หน้าหนอนวองนะครับเดี๋ยวเราบินลงไปโอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงหน้าหนอนวองเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะบูชายันในการที่จะกดกาชาหน้าหนอนนะครับโอเคขอบคุณมากฮะตะกี้วิเชียวเอาไปใครใส่เนี่ยสิบโลปะ มันจะออกลึกตลอดไม่ได้นะถึงเข้าใจว่ามีการันตีก็คือรอบนี้ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับโอเครอบนี้มันการันตีอยู่แล้วสองตัวไหมโอ้เกมโอเคนะครับเราว้ามาถึงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตสุ่มกาชาตรงนี้เลยละกันอืมไหนขอกดสีฟ้าสักโลแล้วกันเพื่อความมงคลนะครับมันจะได้แบบว่าล้างล้างดวงซวยไงสายุมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันหนึ่งห้าเจ็ดตอนนี้เหลือหนึ่งสี่เจ็ดละยังไม่ออกทองนะครับ เสียงหลิงซีล้านแล้วมั้งเดี๋ยวเหย่าไปไหนอะเฮโซก็ได้ แต่เฮโซน่าจะครบแล้วผมว่านะครับโลนี้ทองไหมไม่นะครับเริ่มกอนี่ไงพูดถึงก็มาเลยเหยาๆเดี๋ยวก่อนขอขึ้นไปข้างบนหน่อยแล้วกันจะได้แบบรับออกซิเจนที่มันค่อนข้างที่จะสดชื่นนะครับร้อยสามสิบเจ็ดแล้วนะครับจะได้ไหมเนี่ย C สองเนี่ยขอร้องเถอะอย่าหลุด rate แล้วกันจะลึกก็ลึกได้นะจะลึกก็ลึกได้นะอย่าหลุด rate นะอุตส่าห์ดวงดีแต่ละทีมันไม่ใช่มีบ่อยๆนะครับนะครับเกมเกมดีหนึ่งร้อยเจ็ดแล้วนะครับ ไม่ออกจริงปะเนี่ยอะไรของมึงเหลือเก้าสิบเจ็ดแล้วนะครับ อ่ะโอเค kazuha kazuha หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้ยเสียงหลิงเอ้ยมึงอีกแล้วเหรอ หก ไม่หลุดนะขอร้องเถอะมันก็ลึกมากแล้วอะโอ้โห โอ้เกมควายสัตว์เอ้ยกูเริ่มไม่มีอารมณ์อยากจะกดแล้วตอนนี้นะครับ ในตู้โอ้ยโอ้ยการันตีมาไวเยี่ยมอย่างนี้ใช้ได้โอ้โหไม่สองตัวไม่เบิ้ล C สองหรือ C หนึ่งว่าเดี๋ยวกันนะครับทุกคนผมขอไปเช็คอนาคต ตัวเองแป๊บนะครับ kazuha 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 C C สองนะครับผมได้ C สองแล้วมันจะมีหรือเปล่าวะมันจะได้ไหมอ่ะอืม kazuha C สามแล้วกันมีกลุ่มดาวมันเท่กว่านะครับ ไม่ออก ว่าเฮโซซีล้านแปดเหยาๆซีพันล้านนะครับโอ้ยขอหน่อย ซี สาม ซี สี่ก็ได้นะครับถ้าได้ ซี หก นี่กูกรี๊ดจริงอะไม่น่าออกหรอกนะครับสภาพประมาณนี้ก็คือไม่น่าจะรอดแล้วนะครับผมไม่ย้ายที่แล้วสุ่มตรงนี้ให้มันหมดไปเลยแล้วกันนะครับโอ้เฮโซนะครับลูกรวยอะกูรวยเฮโซแล้วตอนนี้นะครับผม ไม่ออกนะครับผมไม่ออกอุ้ยเลล่า มาจากไหนก่อนลูกไม่อยู่ในตู้ด้วยนะครับเกินบุยมุย อ่ะนะครับเดี๋ยวอีกกิโลเนี่ยยังไม่ออกนะครับ ซี สามไปตึงๆเนาะไหนๆก็ออกแล้วนะครับลูก kazuha นะครับให้มันดูปลื้มปิ่มมา อย่าหลุดนะขอร้องเถอะ ขอร้อง ขอร้อง น้อง สาม สี่ ห้า อืมเนโต พอแล้วมั้งลูก โอ้ลึกเหมือนกันนะเนี่ยฮะลึกเหมือนกันนะ โอ้ สี่สามสี่สามสี่สามสองตัวไหมสี่สี่โอ้โห เอาว่ะ kazuha ค่อนข้างที่จะเดี๋ยวนะผมขอไปดูหน่อยมีอีกสี่สิบเก้าใช่ไหมฮะสี่สิบเก้าแลกอีกเก้าโลก็ได้เกือบสิบโลนะครับเมื่อกี้แล้ววันนี้แลกดีเนาะเรายังเหลือโลฟ้าอยู่นะครับผมอืมจะได้บอกว่าสี่สิบสี่โลสี่สี่เนี่ยลองดูไหมครับมันอาจจะออกง่ายๆไง ไม่มา ขอบคุณครับเฮโซสี่ล้าน สามสิบสี่นะครับ ไม่มาไม่ได้ละไอดีนี้เหลือยี่สิบโลนะครับผมมันก็ค่อนข้างตึงอยู่นะทุกคนเอาจริงๆว่ามันก็ออกดีอยู่นะ สิบโลสุดท้ายนะครับไปกันเลย ไม่มานะครับผมโอ้โหไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ในส่วนของตู้สีฟ้านะครับอันนี้ก็อย่าไปคิดอะไรนะกดไปเถอะเนาะตู้นี้ได้อะไรมาก็ดีหมดแหละฮะนะอืมดีหมดแหละ ก็ ดีหมด กูพูดอะไรออกไปนะโอ้ยตัวพร้อมเล่นมากนะไอดีเนี้ยเอาจริงไอดีนี้ตัวพร้อมเล่นมากๆเลยนะทุกคนแบบพร้อมสุดอะพร้อมสุดไรสุดอะครับนะดาบฟาโวว้าวโอ้ยพร้อมเล่นจริง kazuha ถือฟาโวได้นะครับผม แล้วก็ยังไม่ออกนะครับสีทองโคเล่ โอ้ my god สามสิบแปดนะครับผมเนาะตรงนี้ ยังไม่ทองนะยังไม่ทองฟาโวอีกเล่มนะครับขาดสองแล้วนะครับแล้วก็อีกยี่สิบโลขอของดีๆมาหน่อยได้ไหม แบบเอามาให้ตัวละครใช้โทมะ ซี หนึ่งไป ตึงๆ สิบโลสุดท้ายนะครับ โอเคทองมาขออาวุธดีๆอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Wolf Gravestone อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Wolf Gravestone เฮ้ยหนิงกวงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Wolf Gravestone อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Wolf Gravestone อะไรก็ได้ มาครับรีวิวอีกทีนะรีวิวอีกทีนะครับ kazuha เนาะผมได้ kazuha มาสามตัวนะครับก็เดี๋ยวเราปลดเลยดีกว่านะครับ ซี หนึ่ง ซี สองนะครับแล้วก็ ซี สาม เนาะโอเคนะครับ kazuha ซี สาม นะครับถือเป็นอาวุธฟาวเนียสละกันนะถือว่าฟาวเนียสละกันนะครับผมก็ถ้าใครมีดาบดีๆในอนาคตก็เอามาเปลี่ยนได้นะครับผมโอเคนะครับฟาโวเนาะตรงนี้ก็พอใช้ได้นะครับผมว่าโอเคละส่วนตัวนะครับแล้วก็ได้โมนามาตัวหนึ่งนะครับเดย่าก็ใส่ดาบใหม่ได้เมื่อกี้นะครับรู้สึกว่าน่าจะพอดีเลย ดาบไม้ดาบไม้ดาบไม้อ่านี่ครับผมก็ใส่ได้นะ มันจะเป็น อี อาร์ นะครับผมตรงส่วนนี้เนาะตัวละครสี่ดาวก็ตามนี้เลยนะครับที่ได้มาใหม่มีหนึ่ง สอง สามนะครับสี่ ห้า หกนะครับเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับผมประมาณสิบ สิบสองตัวนะครับผมก็นับมั่วๆไปนะครับตอนนี้ยังไม่ได้นับดีเท่าไหร่นะโอเคแน่นอนว่า ไอ ดี นี้นะครับผมก็กดไปหมดแล้วเนาะดังนั้นก็ค่อนข้างที่จะตึงอยู่ส่วนตัวผมก็ยอมรับได้นะครับไปเกลือนะเอาเป็นว่าใครอยากได้ ไอ ดี นะครับที่มีโอกาสลุ้นนะครับสิบบาทนะผมสุ่มมาสิบบาทนะครับผมมีโอกาสลุ้นผมก็สุ่มความจริงก็หลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับกว่าจะได้นะครับก็สุ่ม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 นะครับจนมีโอกาสออกมานะครับผมก็หลายตังค์อยู่แต่ว่าสิบบาทไงถ้าคุณดวงดีคุณอาจจะกดสิบบาทแล้วได้เลยอ่ะแต่ผมก็สุ่มจนกว่าจะได้ซึ่งมันก็ได้ ไอ ดี บาร์นะครับผมเนาะดังนั้นก็เสียหลายสิบบาทอยู่แต่ก็คุ้มอ่ะส่วนตัวผมก็ว่าคุ้มนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปซื้อก็น่าจะหลักพันนะครับ ไอ ดี นี้เนาะน่าจะหลักพันเลยแหละพันกว่าๆเลยนะครับนะแต่ถ้าเกิดสุ่มเอาบางที่อาจจะไปจบที่ร้อยสองร้อยสามร้อยบาทดังนั้นนะครับใครสนใจก็สามารถไปตามกันได้ที่ตูมตามช็อปนะครับผมทิ้งไว้หมดแล้วนะแล้วก็อย่าลืมโค้ด geargumi ด้วยนะครับผมนะได้หนึ่งครั้งฟรีๆหนึ่ง roll ฟรีๆนะครับหนึ่ง ไอ ดี ต่อหนึ่งครั้งนะครับโค้ดมีจำนวนจำกัดนะได้แค่หนึ่งร้อยคนเท่านั้นนะใครเจอคลิปนี้แล้วก็รีบไปกรอกแล้วกันนะครับสมัครบัญชีผู้ใช้เสร็จแล้วก็เอาโค้ด geargumi ไปกรอกนะครับก็จะได้สุ่มหนึ่ง roll ฟรีนะครับตู้สิบบาทนั่นเองส่วนใครมีงบหน่อยก็ลองสุ่มเล่นกันเองก็ได้นะครับผมว่าค่อนข้างที่จะตึงเลยเหมือนกันนะก็เป็นว่า ไอ ดี นี้เนี่ยผมจะแจกก็แล้วกันนะครับผมผมจะแจกคนดูก็แล้วกันนะใครที่อยากได้ ไอ ดี นี้นะครับลองเม้นเหตุผลมาว่าคุณจะเอา kazuha C สามสุดที่รักของผมเนี่ยไปทำอะไรนะครับถึงแม้ว่าค่อนข้างที่จะเกลือนิดนึงก็เหอะจะเอาไปทำอะไรนะครับจะเอาไปเล่นต่อไหมหรือว่าอยากจะไปอวดเพื่อนให้แฟนให้กิ๊กให้ชู้ให้แฟนเก็บให้ใครก็ได้นะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าคุณจะเอา ไอ ดี เนี้ยไปทำอะไรหรือว่าจะเอาไปเล่นเองก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมจะไปอ่านดูแล้วอันไหนที่ผมถูกใจแล้วมันค่อนข้างที่จะต้ามากๆเนี่ยผมก็จะเลือกเล่า ไอ ดี มาให้นั่นเองนะครับต้องบอกว่า ไอ ดี นี้มีมูลค่าเหมือนกันนะเอาไปเล่นต่อนะครับ quest เควสเก็บกล่องสำรวจอะไรก็เอาไปเดินต่อกันเองก็แล้วกันนะครับผมก็ฝากไว้ประมาณนี้อย่าลืมแล้วกันนะ ไอ ดี คุ้มๆแบบนี้ต้องตูมตามช็อปเท่านั้นนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบายนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ